สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับรายการแหกปากคุยกับผมพุทธิพัฒน์พุทธอิสรภาพก้องไกลนะครับผมวันนี้เรามีประเด็นข่าวร้อนนะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับผมวันนี้เจ้าตัวพร้อมออกมาแฉเรื่องความสัมพันธ์ของหญิงสาวที่ชื่อว่าไก่นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์แบบลับๆกับพระสงฆ์และเป็นข้อมูลใหม่อาจจะทำให้คดีฆาตกรรม พระครูบุญญานะครับพลิกกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสุนทรนะครับผู้ที่จะมาเปิดเผยข้อมูลในรายการของเราเป็นที่แรกนะครับผมสวัสดีครับคุณสุนทรครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้คุณสุนทรมีข้อมูลหรือว่าหลักฐานอะไรที่จะมายืนยันว่าคุณไก่ เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์กับพระสงฆ์และก็เป็นคนที่ฆาตกรรม พระครูบุญญาครับ
ถ้าผมพูดเองมันคงไม่ชัดครับ ผมมีคลิป
ครับ
ไอ้สุนทร
เฮ้ยเฮ้ย
มึ
เอ้า
งหักหลังกู
เฮ้ยอะไรผู้หญิงมาได้ไง
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
ใครอะ
เฮ้ยเอาออกไปออกไป
มึงคิดจะทำอะไร
พี่
เร็ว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 
ช่วยหน่อยครับ
ครับเอาไปออก
ลงเลยแม่ตัวนี้
พี่ช่วยหน่อยโอ้ยปืน
ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่ โอ้ย
เรียกตำรวจเรียกตำรวจเรียกตำรวจ
พี่ ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจปืน
เรียกตำรวจเร็วเรียกตำรวจใคร
คุณตำรวจช่วยด้วยครับคุณตำรวจ
จะมาได้ไงยะหยุดไม่ต้องพูดจะตายแล้วไง
มา
มึงไอ้สุนทรตัวต้นเรื่องเลยมึง หักหลังกู
คุณตำรวจ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่หน้าบริเวณหอพักของเจ๊หงนะคะผู้ที่รอดมนทินในการคดีฆาตกรรมนะคะแล้ววันนี้เราจะไปสอบถามความเป็นอยู่ของเธอกันเลยดีกว่าค่ะหลังจากที่โดนกระแสสังคมโจมตีอยู่นานนะคะอ่ะเราจะไปหาเธอกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยห้องรกจังเลยเนี่ยโอ้ยไม่เก็บห้องบ้างเหรอเนี่ย เจ๊หงคะอยู่ไหมคะ
ค่ะ
เอาโอ้อยู่
สวัสดีค่ะ
ว้า สวัสดีค่ะเจ๊หงเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊หง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่โดนมรสุมชีวิตอะค่ะ
ก็สบายดีขึ้นเยอะนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้รับผลของการกระทำของตัวเอง น่าจะเป็นเพราะกรรมที่ดิฉันทำไว้กับคนเยอะ ตอนนี้คนก็ตราหน้าว่าดิฉันเป็นคนบาป สังคมก็ตราหน้าดิฉันค่ะ
อยู่แบบนี้แล้วเจ๊หงอยู่กับใครเหรอคะเนี่ย
ก็อยู่กับ <laughs> เอออยู่กับผู้ชายนะคะ
เจ๊หงมีผู้ชายอยู่ด้วยเหรอคะเนี่ย
<laughs> เอออยู่กันแบบความอบอุ่น เขาก็มอบความอบอุ่นให้หงอะค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะความสวยหรือเพราะความดีอะนะคะ <laughs> ก็ผู้ชายทั้งสามคนนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วเจ๊หงแต่งตัวแบบนี้ยังมีคนอยากอยู่กับเจ๊หงอีกเหรอคะเนี่ย
ด้วยความธรรมชาติของเรายังไงก็ต้องได้อะค่ะ
ไหนล่ะคะผู้ชายที่ว่ามีอยู่ไหนล่ะคะ
อยากดูใช่ไหมคะได้
ใช่ค่ะอยากดูมากๆเลย
ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊ามา ไอ้
ว้าว
นี่แหละค่ะ
อะไร มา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 ก่อนมาก่อน
นี่แหละค่ะ ผู้ชายของดิฉันนะคะ เป็นไงบ้างคะ
แต่ละคนไซส์ไม่เท่ากันนะคะเนี่ย
ไป พวกสูทุเรศทุรังเนาะจังไรเนาะ
มามามา
จะมาถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะคะเป็นไงบ้างคะคุณ
ก็ใหญ่อยู่ค่ะใหญ่อยู่
ก็เพราะว่านี่แหละค่ะดิฉันก้มบ่อยก็อย่างนี้แหละค่ะ
โอ้ โอ้
ไปดีกว่าป๊าป๊าไปดีกว่า
และนี่นะคะคุณผู้ชมความสุขของเจ๊หงนะคะที่คดีใหญ่จบสิ้นไปผู้ที่กระทำความผิดก็ได้รับผิดเป็นที่เรียบร้อยส่วนเจ๊หงนะคะก็ได้รับผลการกระทำของตัวเองและได้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ค่ะคุณกิติขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเนาะสถานี
ค่ะ
เออ